ນີ້ເລີ່ມຂະບວນກິລາແຂ່ງຂັນກິລາຕ້ອນຮັບວັນຊາດ ໂອ້ ໄດ້ເລກສິບສາມແມ່ນບໍ່ <laughs> ຂະບວນນັກກິລາກຽມຈົກສະຫຼາກເນາະ ເພື່ອຈະໄດ້ລົງເດີ່ນແຂ່ງຂັນກິລາ ນີ້ກອງເຊຍກອງເຊຍມາແລ້ວ
ได้เอานี่ได้ดองไงเอาตุงน้ำนี่นะยองนะ
<laughs> ເຮົາຊິໄດ້ລາງວັນກອງເຊຍແລ້ວເຮົານີ້ນະ
รางวัลกองเชียร์บ่
<laughs> ແຈ້ງດີ ໄອ້ຕອນລຽກມາແມ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຮີ້ຍ
ไปเลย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 เออ เก็บเก็บเอาแล้วนี่เล่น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 ไปเลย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  ออกสาม
ที่สอง ที่หนึ่งที่สองเนาะที่สามมาเอา อ่า เอาที่หนึ่งครับที่สอง จังไรนักกีฬาพร้อมหรือเปล่า เอาให้ซื้อซื้อลูกให้ลูกเลยลูกลูกของไทยของเราเนาะ อย่าสู้หลงนะ ไม่ฟาว
<laughs> ໄປຕົກດິ
พร้อมแล้วทางด้านกรรมการกรรมการเตรียมพร้อมแล้วมา ฟังเสียงมาเลย
เบิ่งเบิ่งค่าเขาพร้อมนะ
อืม
เขานะ
ໂອ້ຍ ສູ້ໄວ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 ເອົາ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  ໄວໄວໄວ ວ້າ ວ້າ ໄວ ໄວໄວໄວ ຜູ້ນີ້ກໍໄວເດ້ ແລ່ນເລີຍເອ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 ີ อันนี้ยังอยู่พี่ โอ้โหไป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 โอ้แพ้ได้แล้ว
ชนะชนะ
ชนะชนะ
อู้แล่นไว้แล่นไว้แล่นไว้
เออ ไว้ไว้เขาคันเมื่อกี้เจอนี่บ่ได้สุเจ้านะ
แม่
เนาะบ่ได้แห้งแล้วเออ
เอออันนี้กับผู้เฒ่านะผู้หนุ่ม
เออ ไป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 วู้ วู้แพ้ได้แล้วอ้า มึงนะ ไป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 วู้ วู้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  เอ้ยไป เสือขาวไปไปเสือขาวไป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  นี่กินค่ะ
ไม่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 เอาไม่มาส่ง
เอา ยังยังดึงเสื้อกับอ่าตีกงรถ ไปเลยพ่อใหญ่สู้สู้พ่อใหญ่สู้สู้ ไปสมนึก โอ้ยสมนึกเฮียคนนู้นอีกโอ้ย ขับเป้า โอ้ยขับเป้าเว้ยเอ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 ้ยโอ้ยมี ขับเป้ามันเป็นอย่างซ่าเอ้ยมีมี มีไปไปมี มีไป มีไปมีนะไปแท้อยู่แล้วมีนะเพลงเพลงไปไปเพลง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 ไปไปไปเพลงเพลงเพลง เอ้ยแซมมาเลยแซมแซม โอ้ยแซมเอ้ยที่สาม ແຂ່ງກິລາ ອ່າ ດຶງເຊືອກເນາະບັດນີ້ເນາະ Lanoy กับข้าร่วมอีกแล้ว สามสี่ สามสี่คณะ
สามสิบสาม
บ้า โอ้ my god บ่แพ้ผู้นี้ติผู้สุดท้ายนี่
ข่อยขออยู่ทางท้ายเด้อ
เออ โอ้ย สู้สู้สู้ว้ายเอ้ยเอ้ย เสียผู้นี้แล้วย่าย่าอ้า เอ้ยเอ้ยบุแพ้เขาแล้ว โอ้บุแพ้เขาแล้วเขาไปมามา เอ้ย เกมต่อไปวันนี้นะ หุ่นเบิ่งหุ่นเขาดู เขาดึงประเดียวก็เต้นแน่นแล้ว อ้าวทีมไม่มานี่นะ สอง สี่หกแปด อู้ไล่แล้วทางนี้น่ะ เพิ่นเอาสิบคนตัว สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดเด้ ทางนี้สิบเอ็ดเพิ่น
บ่ได้มือแห้งไปเลยนี่เจาะมือนี่นะบ่ได้มือเต้โอเค พร้อมกันเด้อพร้อมกันเด้อ รับพร้อมกันเด้อ
มันมืดมันมีน้ำ เออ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  เออเออเออกรรมการนะกรรมการใจหายแล้ว อย่าอย่าไปใกล้ละอย่าไปใกล้ละอยู่ไกลๆกันเลย โอ้ คิดว่าจิสนะบ่สนะซ้ำ มันมื่นอย่าไปก็ แม่นบ้านเฮากันยับมาพี่หน่อยนึง
เราจะมีจังหวะดูมีว่าหนึ่งสอง เพราะว่าอยู่ให้มันมื่นเนี่ยมันง่าหมดแล้วเด้
เฮ้ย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 อย่าให้ไปเด้ออย่าให้ไปเด้อ เออเออ เฮ้ยจึงเลยจึงจึงอยู่จึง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  โอ้บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว โอ้ ยโอ้ยลุกไปเกือบหมื่นเด้โอ้ยโอ้ย
บ่ได้บ่เบิ่งนี่เขาบ่มี
เออขึ้นกับกรรมการเลือกให้เด้แม่นแม่นทางทางนี้มันบ่มีน้ำอีกฝั่งนั้นมันเป็นน้ำ
หญ้านี่หญ้านี่แห้ง
โอ้เพิ่นได้อยู่ฝั่งนี้เด้อชนะเด้อเนาะ
อืมเพราะมันแห้งนี่หญ้าทางนี้
อืมเนาะแม่นนะ
โอ้ทางนั้นกันโอ้ผู้หญิงสองคนนี่คือแผนเนาะ
เออเด้เราเอาผู้หญิงมาอยู่ข้างกลางหมดเออ
เออเออผู้หญิงไม่ยอมกัน
เออ
นี่อันเราให้เราหยับไก่จังหวะมันเราดึงนี่สิแผนขึ้นเลยเออ
เออ
เราให้หยับหยับเรามาอีก
เออ
เออ
เออย่ามาพี่ผู้สาวน่ะเออ
หยับมานี่ บ่บ่มาไก่เออบ่มาไก่เราไหลเยอะแหละหยับมาหยับมา
เออ เออโอเค
ดึงต่ำๆหน่อยเด่น
จะดึงแต่เพราะว่าเขาเจ้าตั้มเด้เขาเจ้าตั้มเออเออเออโอ้ตายแล้วตายแล้วย่าอ้าวบ่ทันตั้งโตตินี่
ดึงไว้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 
ย่า
หุ่นแล้วก็ดูว่ามันใหญ่มาเนี่ย